พี่น้องครับการเลี้ยงวัวเราได้ประโยชน์จากวัวหลายๆอย่างนะครับนอกจากจะ เราได้เงินเป็นก้อนจากการขายแล้วนะครับมูลของวัว เป็นปัจจัยที่สำคัญมากสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็มูลของวัวสุดาฟาร์มเราใช้ น้ำหมักนะครับในการรดฟางให้วัว เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะมังคุดนะครับผลดกมากนะครับ ก่อนที่จะพาพี่น้องไปดูมังคุดเดี๋ยวพาพี่น้อง น้ำหมักจุลินทรีย์มารดฟางให้วัวก่อนนะครับ นี่แหละครับพี่น้องน้ำหมักของเราเราทำสองถังนะครับถังขนาดสองร้อยลิตร นี่แหละครับกลิ่นหอม นี่นะครับหลังจากที่เรารดฟางให้วัวพี่น้องก็ดูเขากินนะครับ เพราะว่าเรารดไปแล้ว ทำให้ฟางเขานิ่มนะครับ ก็ประมาณสองวันผมรดครั้งหนึ่งสองสามวันนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูมังคุดนะครับที่เราใช้ นี่นะครับเราใช้มูลวัว นะครับใส่ มังคุดไปดูว่ามังคุดเขาดกขนาดไหน นะครับพี่น้องครับ สงสัยต้องหาไม้ค้ำแล้ว นี่แหละครับพี่น้องจากการที่เรา เอามูลวัวที่เราเลี้ยงเองนะครับมูลวัวหมัก มาใส่ ละมุด นะครับ แค่หนึ่งครุถัง ก็ทำให้ลูกเขาดกมาก นี่แหละครับลูกยังไม่แก่กำลังลูกอ่อนๆ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูกล้วยนะครับว่าหวีเขายาวขนาดไหน นี่พี่น้องครับ ดูกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนี้สุดยอดเลยนะครับต้นใหญ่มาก ก็เป็นผลพลอยจากที่เราใช้ปุ๋ย มูลวัวของเรานะครับที่เราใช้ จุลินทรีย์ในการรดฟางให้วัว นะครับก็ทำให้ต้นกล้วยเรา สวยใหญ่ นี่แหละครับพี่น้องดู นะครับดูหวีก็ยาวมาก นอกจากกล้วยแล้วนะครับ ก็ข้าวของเราก็สวยเต็มทุ่งเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผลพลอยจากที่เราใช้มูลวัวนะครับ ในการ ใส่พืชผักใส่ต้นกล้วยใส่มังคุด นะครับแล้วก็นอกจากนี้ข้าวเราก็สวยนะครับ เพราะว่าในช่วงเมษาเราก็เอาปุ๋ยนี่แหละครับใส่ข้าว นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ